สวัสดีครับพี่พี่อ่า เพิ่งจะว่างสักที <laughs> นะครับก็ยัง ช่วงนี้นะครับมันอุตลุดมากๆนะครับเพราะว่าระบบนะครับต้องย้ายนะครับระบบแจ้งเตือนต้องย้ายนะครับต้องย้าย อ่า เข้าเทเลแกรมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ไลน์นะครับมันจะ ระบบแจ้งเตือนของไลน์มันจะโดนยกเลิกนะครับจะโดนยกเลิกภายในอีกไม่เกิน2 เดือนนะครับแต่ว่าผมก็ต้องรีบทำก่อนนะครับตอนนี้เริ่มขยับนะครับกลุ่มใหญ่ก็เริ่มขยับแล้วเริ่มขยับตามนะครับเพราะว่า อ่าการแจ้งเตือนนะครับมันยัง เป็นอะไรที่น่านะครับน่าใช้อยู่นะครับน่ามันเหมาะสมนะครับเราสามารถสร้าง เขาเรียกอะไร สร้างห้องจำลองนะครับสร้างห้องจำลองที่มีสถานการณ์ ได้ทุกรูปแบบเลยนะแล้วแต่ว่าคนคิด indicator แบบไหนนะครับแต่ของผมมันจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเทรดนะครับเป็นเทรดของพอร์ตนะครับเป็นเทรดของพอร์ตซึ่งมันจะมาจากพอร์ตจริงเลยนะครับแล้วก็ บางส่วนนะครับก็เป็นบอทช่วยเสริมนะครับช่วยเสริมเพื่อให้ เราสามารถมองได้กว้างๆนะครับมองได้รอบๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันจะง่ายนะฮะนะครับตอนนี้ก็เลยแบบ อุตลุด <laughs> อุตลุดมาดู TFEX กันดีกว่านะครับ TFEX มันยังไงกันนะนะครับ <laughs> ดันขึ้นมาสักไวเลยนะครับดันขึ้นมาสักไวนะครับมีคน short อยู่ข้างล่างด้วยเออคน short อยู่ข้างล่างก็พอกับมีคน long อยู่ข้างบนผมก็งงนะรอบนี้มันแปลก นะครับเออรอบนี้มันแปลกนะครับ คน long ก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะ <laughs> โอ้โหโดนลากมาตั้งแต่900 นะครับ เกือบ30 จุดอะโอ้ใจแข็งมากเลยใจทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> นะครับแล้วเหมือนเคยนะครับอันไหน short เยอะๆ long เยอะโดนตบหมดเลยนะครับโดนตบเรียบเลยนะครับหลอเลยนะครับ โซนนี้แทบจะแบบไม่มีอะไรเลยตอนนี้มาโซนนี้หนาๆนะครับไล่ฟาดกันระหว่าง short กับ long นะครับคนเชื่อว่า short นะครับเขาก็ short กันนะครับโดย volume ที่เยอะนะครับส่วนใครที่คิดว่า long นะครับเขาก็ไล่ long ไปเรื่อยๆนะครับก็ตาม volume เลยครับตาม volume ตามราคานะครับทีนี้นะครับแผนเราเราก็ดูก่อนนะครับlow ที่ทำมาได้นะครับ874.6นะบริเวณเนี้ย นะครับนี่ low นะครับhigh ในชุดก็เก้าร้อย อ่าเก้าหนึ่งสามเก้า เก้าร้อยหนึ่งจุดสามเออ นะครับ901.3เออ มันมันดึกหรือมันยังไงเนี่ย <laughs> เริ่มอ่านตัวเลขไม่ถูกนะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับจะเห็นว่า short ออกมากันเยอะมากๆนะครับพร้อมกับ volume ในราคานี้เลยนะครับ volume ในราคาเนี้ยนะครับ883.7นะครับ884นะครับถือว่าเป็นจุด เขาเรียกอะไรมีคนซื้อขายกันเยอะนะครับ volume ที่เยอะนะครับนะแล้วลุยกันเยอะนะครับตอนนี้ก็แถบนี้ฝั่ง short ชนะทั้งนั้นเลยนะครับฝั่ง short ชนะกันเลยที่หล่อๆนี่ก็คือโดนตบหมดเลยครับโดน long ตบหมดเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้ก็ฟันหล่อๆอยู่นะครับถ้าพรุ่งนี้นะครับ ราคากระโดดไปอีกนะครับผมคิดว่า short ก็คงอาจจะหายไปนะครับเริ่มหายทยอยหนีไปอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดู grid line นะครับ grid line ก็มี low นะครับแกนมี low ด้วยนะครับซึ่งlow ของแกนนี้นะครับ882.2นะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ส่วน แกนก่อนหน้านะครับแกนราคาก่อนหน้าอยู่ตรงนี้ฮะ896.8ใช่ไหม896 896.7.8นี่แหละนะครับราคานี้แหละนะครับเป็นราคา กลางแกนของแกนก่อนหน้านะครับเพราะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเด้งนะครับราคานี้น่าสนใจนะครับถ้าผ่านราคานี้ได้น่าจะแรงมากนะครับ น่าจะแรงมากเพราะฉะนั้น เราค่อยดูไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์นะฮะมันก็บีบ แท่งตาม price action มันก็บีบให้เราแบบมอง อดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปข้างบนอีกครั้งนะฮะแต่ทีทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอ เจ้ามือมาจัดการนะครับเราเห็นแบบนี้แล้วนะฮะอาจจะรวบ <laughs> นะครับ อาจจะรวบของ short ก็ได้นะครับแต่ก็ติดตรงที่ว่าดาวโจนส์ก็เล่นไปสัก600 500 600กันเลยน่าจะ700อยู่แล้วนะครับโอ้เทกันลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันก็มีผลกับบ้านเราแหละนะครับแต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางทีปู่ก็สวนเลยนะครับเปิดโดดปุ๊บลากต่อเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะนั้นก็ตอนนี้มันมองขึ้นระยะสั้นนะครับถ้ามองในรูปแบบนี้นะครับมองขึ้นระยะสั้นนะครับแต่ว่า short เยอะมาก <laughs> นะครับ short ไล่ราคากันมาเยอะมากๆนะครับและโซนที่ชนะมากที่สุดนะครับใน volume เยอะสุดก็จะเป็น883กับ884บริเวณนี้แหละครับ เนี่ยสองราคาเนี้ยนะครับมันก็มีนัยยะ นะฮะ แต่บางครั้งไม่ใช่ว่าลองชนะไม่ได้นะครับถ้าซื้อเยอะจริงๆปาดเรียบแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย <laughs> นะครับแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยเพราะนั้นก็ระมัดระวังนะครับตอนนี้ในระบบมัน L มันมี L ระยะสั้นมานะครับ นี่มาดูเซตมาดูปู่กันปู่ นะครับ ปู่ทำทรงเหมือนกันเลยนะครับปู่ก็ทำทรงนะครับพร้อมที่จะดีดกลับขึ้นมา 1,379 นะครับ จะขึ้นมาไหมอันนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับลุ้นพรุ่งนี้ครับแต่นี้มันหลุดนะครับหลุดแนวรับของวัน เนี่ยเกือบ 1,350 แล้วนะ ถ้าไม่ดึงกลับนี่ ถ้าไม่ดึงกลับนี่นะ บันเทิง นะครับบันเทิง ก็ยอมรับจริงบันเทิงนะครับทีนี้มาดู ไอ้ตัวนี้ดีกว่า นะฮะ มาดูพี่เดลต้าดีกว่านะครับ ลากกลับขึ้นมา เห็นไหม ไม่บอกก็รู้เลยนะครับว่า TFEX ทรงแบบนี้เลย TFEX เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับก็หลังจากที่มันลากขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็ช่วยไม่ได้ครับพี่ๆนะครับทำให้ตลาดเรา ขยับทีนี้นะครับ ถ้าเดลต้าบวกขึ้นไปอีกนะครับมันก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะทำให้เซ็ตนะครับบวกขึ้นไปอีกนะครับนะโกงความตายมากๆนะครับหลังจากที่ไหลลงมานะครับแล้วดูดันกลับขึ้นไป นะดันปื๊ดปื๊ดปื๊ดกลับขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วมันถ้าถามผมนะ หุ้น ที่น่าสนใจนะครับผมก็มองว่าเดลต้าไม่น่าสนใจนะครับรอบที่แล้วมันไปทำ เท่าไหร่นะไปทำ high ไว้ 1,200ใช่ไหมหรือ 1,250ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก่อนที่มันจะแตกขาแล้วก็ เรียกอะไร ก็เป็นอีกตัวนะที่แรงแรงได้ใจจริงๆนะครับแรงได้ใจจริง <laughs> อันนี้ไม่ได้เชียร์แต่พูดให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะครับมันแรงได้ใจจริงๆนะครับ จะตกตกไม่นานนะแต่วิ่งนี่วิ่งแหลกลานเลยนะครับแล้วพอมันวิ่งเนี่ยมันทำให้ตัวอื่นนะครับ ปั่นป่วนไปด้วยนะครับเดลต้านะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากให้ ตลาดดีนะครับไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยนะครับ <laughs> ดันตัวเดียว นะครับดันตัวเดียวเงินไม่เยอะดันตัวเดียว พุ่งกระจายเลย <laughs> นะครับก็ระวังระมัดระวังกันนะครับตอนนี้ก็ใครอยู่ข้างล่างก็แย่แล้วนะครับโดนกวาดขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมหมายถึงอันนี้นะ TFEX นะอันนี้เซตนะเมื่อกี้ดูเดลต้าใช่ไหมทีนี้เราลองมาดูแบบเซตในลักษณะอันนี้นะ เป็นกราฟ day นะครับเผื่อว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง นะครับ นะครับมากัดเป็นเคี้ยวแดคูล่าเลยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ลงไปปุ๊บขึ้นมาก็ยังมีแรงซื้อนะครับแท่งนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งนะครับเกือบจะทุกครั้งเวลาแท่งเขียวนะครับมันก็จะเขียวต่อไปนะฮะแล้วแต่ว่าเขาจะดันไปกี่วันนะครับเราก็น่าสนนะครับเพราะฉะนั้น ปูนะครับถ้าเปิดขึ้นมานะครับ แนวต้านนะครับแนวต้านก็ 1,377 นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ใช้มานานแล้วนะครับในกราฟ day นะครับราคาที่ควรจะกลับไปนะครับตามที่เราใช้ indicator ตัวนี้มานะครับก็จะอยู่ที่ 1,493 นะครับ ควรจะมาบริเวณนี้นะครับถ้าเราใช้ indicator นี้จะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเป็นแกนกลางนะครับของ grid line นะครับแล้วก็แนวต้านขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนู่น 1,610 นะครับโอเคแนว low เนี่ยมันได้แล้วนะครับนะฮะหลุดด้วยหลุด low แล้วนะครับตอนนี้ก็ มองว่าเอ้ยปู่จะไปทางไหนนะครับเราก็ต้องมาไล่สองแท่งสามแท่งเนี้ยนะครับถ้าสองแท่งสามแท่งนี้กินตรงนี้หมดเลยโอ้สนุกครับนะฮะสนุกแน่ๆนะครับมีโอกาสกลับไป test 1,400ครั้งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ลองให้ตลาดเฉลยครับอันนี้เราพูดในแนวทางที่เป็นเทคนิคที่เราเห็นมันเด้งเด้งเด้งนะครับ <coughs> นะฮะอาจจะไหลลงก็ได้ครับเดี๋ยวก็ดูว่าภายในวันสองวันนะครับรูปทรงเซตจะเป็นยังไงนะครับจะลงต่อหรือ rebound ขึ้นใหม่ก็ ผมว่าสองวันก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับสองวัน สองวันก็น่าจะเห็นภาพแล้ว นะครับ ส่วนทองคำไม่พูดไม่ได้นะครับทองคำนะมายืนโซนไอ้นี่อีกแล้วนะครับ2,720บริเวณแถวเนี้ยนะครับ ไอ้สองแท่งเนี้ยนะฮะสองแท่งสองแท่งสามแท่งบริเวณเนี้ยมันไม่ผ่านนะครับแต่มันวิ่งขึ้นมาแล้วน่าสนใจนะครับทะลุโซนนี้มาได้นะครับคือเหมือนกับเลิกเล่นคู่นี้แล้วนะครับกำลังกระโดดขึ้นมานะครับเราก็มองว่าเฮ้ย มันน่าจะ อีก40จุดนะครับ นะอีก40จุด50จุดนะครับความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาแถวนี้ผมว่ามีคนดักทุบแน่นอนเลย นะครับ เพราะนั้นก็ระมัดระวังครับพี่ๆนะครับ ถือมาลั่นไปก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดมันโดนทุบลงมานี่ร่วงเลยนะครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังกันนิดหนึ่ง นะครับสถานการณ์ ก็ เหมือนจะเป็นใจไปทางขาขึ้นนะครับเหมือนเป็นใจไปทางขาขึ้นนะครับแล้วมันเห็นไหมไล่มา1 2 3 4 4แท่งละ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 5ทุบ นะครับ1 2 3ทุบ เดี๋ยวรอแท่งแดงเดย์มาก็คงจะแบบ ลุยกันมันนะครับน่าจะลุยกันมัน เพราะนั้นก็ระมัดระวังครับก็ตามนี้นะครับสามารถดูราคานะฮะคู่นี้ก็2682นะครับ2689ใกล้ๆเอาใกล้ๆไหมอะไรเงี้ยมาเนี่ย คู่เนี้ยนะครับไม่ควรหล่นถ้าหล่นลงมากรอบล่างใหม่แล้วครับแถวนี้แหละ นะครับเราก็ดูว่ามันจะไซด์เวย์ได้นานไหมนะครับสำหรับทองคำนะครับเพราะมันออกทรงออกข้างมาพักหนึ่งแล้วก็พักใหญ่แล้วนะครับเราก็น่าเบื่อแล้วเล่น <laughs> นะครับแต่ไม่เล่นก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีอะไรให้แบบตื่นเต้นมากนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ฮะกรอบนี้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังกันนิดหนึ่งโอเคนะฮะ โดยรวมแล้วก็ ไม่น่าพลาดนะพวกนี้ <laughs> นะครับตบมานี่ก็ เขาเรียกอะไรต้องรอนะต้องรอแท่งที่สอง นะครับ นะครับพรุ่งนี้ลุ้นนะครับ ลุ้นนะฮะลุ้นเลยแท่งที่สองนะครับตอนนี้ซื้อตรงนี้ลองชนะนะครับอยู่ที่ 887.9 นะครับ41ล้านนะฮะนะครับ41ล้านบาทในราคานี้ที่ลองชนะนะครับแต่ <laughs> เถิบขึ้นมานิดเดียวเอง889นะครับโอ้โหนะครับ short ชนะบานเลยนะครับแล้วก็มี volume นะครับ32 33.6 ล้านบาทถือว่าก็หนาอยู่นะครับก็หนาอยู่นะทีนี้ถ้าจะผ่านไปได้มันต้องแรงจริงมันต้องกินรวบไปเลยเหมือนกับข้างล่างนะครับกินตึ๊ดๆอะไรกินเห็นไหมแป๊บเดียวผมเผลอแป๊บเดียวเอง เผลอไปทำอะไรจำไม่ได้แป๊บเดียวหันมาปุ๊บโอ้โหขึ้นมานี่ก็ <laughs> กุมขมับ <laughs> ปวดหัวเลยนะครับเรื่องนี้ปวดหัวเลยนะฮะก็โอเคครับก็ระมัดระวังครับพี่ๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับก็อ่า ดูเฝ้าดูให้ดีนะครับถ้ากรอบบนอยู่ตรงนี้กรอบล่างอยู่ตรงนี้โอ้น่าลุ้นเลยนะครับ900เพราะฉะนั้นพี่ๆนะครับก็อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเหมือนผม <laughs> เดินไปทำอะไรแป๊บเดียวนะครับโอ้โหขึ้นมาจนตามไม่ทันเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับภาพรวมก็คิดว่าน่าจะเด้งระยะสั้นนะครับแต่ด้วยความที่ดาวโจนส์มาลบเยอะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าเจ้ามืออยากให้เราเห็นอะไรนะครับโอเคครับพี่ๆประมาณนี้นะครับแผนงานกลุ่มเราก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ